ออกกำลังกันนะครับ ออกกำลังกัน ตื่นเช้ามา เอาเหงื่อสักหน่อยครับ เดินประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ ร่างกาย เตรียมความพร้อม สู้กับชีวิต คนเรามีสามวันเท่ากันนะครับ ไม่ว่ารวยหรือจนมีสามวันเท่ากัน คือวันแรกวันที่หนึ่งก็คือวันเมื่อวาน yesterday และ today คือวันนี้ปัจจุบัน และวันที่สามคือ วันพรุ่งนี้ครับ tomorrow ทำให้ดีที่สุดครับปัจจุบันทำให้ดีที่สุด อดีตเอาคืนมาไม่ได้ <laughs> จะมาแก้ไขอดีตไม่ได้นะครับ ก็ปรับปรุงเป็นบทเรียน และอนาคต จะมีสำหรับเราหรือไม่ไม่รู้ แต่ปัจจุบันในขณะที่ออกกำลังกาย ต้องทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ครับคว่ำตายนี่แขนข้อทุกบาทยาง มันก็แขนอ่อนตอน ตามส่วนยูสุยาม คนไหนมีวันพรุ่งนี้ก็โชคดีไปนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้วันที่สอง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานการณ์ทางการบ้านการเมือง ข่าวใหญ่โตก็คงจะไม่เกิน พรรคข่าวของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็ไม่ใช่โครงการ หรือไม่โครงการอะไรของผมหรอกครับ แต่ว่าเห็น คณะกรรมการบริหารสิบแปดคนลาออกจาก กรรมการบริหารพรรค จึงทำให้ ตำแหน่ง ในพรรค ตั้งแต่ตำแหน่งตำแหน่งหัวหน้าพรรค ตำแหน่งเลขาธิการพรรค ต้องหมดสภาพไปเลยนะครับ หมดสภาพไปเลย คุณอุตตมะ หรือคุณอุตตม คุณสนอุตตมเป็นหัวหน้าพรรค ตื่นหรือยัง <laughs> ครับ เพื่อนเพื่อนบ้านยังไม่ตื่นนะครับ ก็คุณอุตตมเป็นหัวหน้าพรรค คุณสนธิรัตน์ เป็น เลขาธิการพรรค ก็ หมดสภาพแล้วครับหมดสภาพนักศึกษา ตามข้อบังคับจะต้องมีการเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคภายในสี่สิบห้าวัน อ่ะเชิญครับเชิญครับ เพิ่งเดินเพิ่งเดินรอบแรก ข่าวใหญ่ที่พรรคพลังประชารัฐ ลาออกกัน โอ้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันครับประชาชนได้อะไร ในขณะที่ความวัวยังไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรก ผมวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ใช่ใช้อารมณ์นะครับ ดูตามโซเชียล คนที่วิพากษ์วิจารณ์ก็ มาจากฟากฝั่งเดียวกันกับคุณประยุทธ์นั่นแหละ คือพวกที่เป่านกหวีด พวกกปปส หรือพวกพันธมิตร ที่ยึดทำเนียบเลยละครับ ยกตัวอย่าง ดรเสรีวงษ์มณฑานะครับ ออกมาฉะเลย ว่า เหตุการณ์ แตกแยกในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ไม่เกรงใจลุงตู่ <laughs> โหน ฟองสนานจามอนมานนะครับ ซึ่งไม่รู้แกเป็นโหนตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นนักข่าวอยู่ดีๆเนี่ยนะครับ เรียนจบคณะนิเทศศาสตร์จากจุฬา เดี๋ยวนี้ไปเอาดีทางโหน ทางดูชะตาบ้านเมือง ดูทีไรไม่ไม่แม่นแล้วครับ <laughs> บอกว่าไม่เกรงใจประชาชน อดีตผู้รักษาชูชาติศรีแสงนะครับเหลืองจ๋าเลยเนี่ย ยังออกมาด่า ในพรรคพลังประชารัฐ ส่วนประชาชนเนี่ยคิดว่าการที่ ไล่ล่ากันศึกชิงกล้วย <laughs> เหมือนหอหีบมอม้าสระอาแย่งกิน ขอสระอี <laughs> นี่นะครับ โอ้โห เรื่องเงินกู้เพิ่งผ่านไปหยกๆข่าว ที่มีมาบอกว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะยึดพรรค จะยึดพรรค ขับไล่สี่กุมาร สี่กุมารก็มี สมคิดจตุศรีพิทักษ์ อุตมะ และก็สนธิรัตน์และก็รัฐมนตรีสุวิทย์มีเมสินทรี สี่คนในสี่กุมาร เป็นคนที่ ที่ ฝ่ายทหารคสช.มอบหมายให้ไปทำพรรค ถ้าทหารทำเองในตอนต้นๆ ประชาชนเขาก็จะด่า ว่าคุณสืบทอดอำนาจ แต่ในที่สุดของจริงก็เผยครับ ทำยังไงก็ สวัสดีครับ
ครับ
อ่าเพิ่งรอบสอง <laughs> อ่านะครับเพื่อนบ้านนะครับ สี่คนนี้เป็น จะต้องถูกขับออกอย่างแน่นอนครับ เขาเรียกสี่กุมารว่า พวกชุบมือเปิบ <laughs> ถามจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ย ได้ประโยชน์อะไรครับ จากการแข่งแย่ง เหมือนหอหีบมอม้าสระอาแย่งกินขอสระอีเนี่ย ของพรรค พลังประชารัฐถามความเห็นนะครับ ประชาชนได้ประโยชน์อะไรครับ
เออ ก็ไม่ได้อะไรนะ นอกจากว่าแคลงใจอยู่ว่าเขาคงวางแผนกันไว้นานแล้วล่ะครับ ว่าจะขับไล่หัวหน้ากันเนี่ย เขาพร้อม ที่จะขับไล่ก็เลยมาจังหวะเนี่ย พ้นเอ่อสภาแล้วก็ทำเลย ครับ ก็รอดูครับ รอดู
ครับการแย่งกันในทางการเมือง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่พรรคที่เกิดมาเฉพาะกิจ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคเฉพาะกิจนะ ย้อนอดีตไป คนที่ทำรัฐประหารนะ ก็ตั้งพรรคการเมืองกันมาค้ำจุนอำนาจตัวเอง ตั้งแต่จอมพลถนอมกิติขจร ตั้งพรรคสหประชาไทย โอ้อันนั้นแย่งกันน่าดูนะครับ เข้าห้องน้ำก็แจกเงินกันเลยนะ <laughs> อยู่ไม่นาน จอมพลถนอมก็ปฏิวัติจอมพลถนอม เอาปืนจี้ขมับตัวเองครับไอ้หนอม มึงจะยอมลงจากอำนาจไหม
ครับ
<laughs> ถนอมปฏิวัติถนอม อยู่ไม่นานก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นซากเลยครับพรรคสหประชาไทย สุจินดาคราประยูร ก็จัดตั้งพรรคสามัคคีธรรม
ครับ
เดี๋ยวนี้สามัคคีธรรมมีไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ่าไม่มีแล้ว นี่พูดสั้นๆนะครับ ก็มาถึงพรรคพลังประชารัฐ มาเพื่อสืบทอด หัวหน้าพรรคจะเปลี่ยนเป็นพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณคิดใหญ่คิดโตโน่น จะ กะจะเป็นนายกรัฐมนตรี เขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์ขาลอย บิ๊กป้อม พลเอกประวิตรยึดอำนาจในพรรค ครับโอ้ถ้าหลับตาดูว่าพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แม่เป็นยังไง นาฬิกา จะไม่มีอะไรผิดเลยครับ
ครับ
นาฬิกายืมเพื่อนมาก็ไม่ผิด ทำอะไรก็ไม่ผิดทั้งนั้นแหละครับ นั่งตรงไหนหลับตรงนั้นนะ ทำไมประเทศชาติมันตกต่ำถึงขนาดนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ผมมาบ่นให้ท่านฟังวันนี้ ผมนี่ไม่ค่อย เห็นด้วยกับเขา ในการการแย่งชิงอำนาจ เพราะก่อนเข้าสู่อำนาจมีรัฐมนตรีหลายคนในปัจจุบัน ให้สัมภาษณ์เลยว่า ผมไม่รับตำแหน่ง เช่นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ คำพูดเป็นนายนะเป็นอยู่ในคลิปนะ
ครับ
แต่ ผิดหวังจากรัฐมนตรีพลังงานก็มาเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม นี่ในข่าวว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสุริยะจะได้ยึดกระทรวงพลังงาน ถามหน่อยกระทรวงพลังงานทำไมมันมีศักยภาพขนาดนั้น
ก็มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ก็ ควบคุม ประชาชนได้อะน้ำมันมั่ง สิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยเขา พลังงานเนี่ยมันก็มี เขาเรียกอะไรนะ ควบคุมชีวิตประชาชนคนไทยได้นะครับ
โอ
ค้รับ
ควบคุมชีพจรเลยนะ
ครับ
ชีพจรชีวิตของประชาชน อ่ะจะรอดูว่า สุริยะจะได้ไปนั่ง พลังงานหรือเปล่าสี่กุมารจะกลับไปตบยุงหรือเปล่า สมคิดจตุศรีพิทักษ์ก็บอกว่าเบื่อเต็มทีแล้ว ก็ได้โอกาสไปแล้วครับนี่ครับ
ครับ
กูก็เบื่อมึงเต็มทีแล้วกูเบื่อเบื่อมึงทั้งคณะเลย
ครับ
นะครับกู้เงินมายังไม่ทัน ทันไรเลยครับก็จะมาเกิดความแตกแยกกันอย่างนี้ขึ้น นะวันนี้บ่นสั้นๆแค่นี้ครับ ความแตกแยกของพรรคพลังประชารัฐไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของประชาชนเลยครับ
ครับ
มีแต่ทำลายชื่อเสียง ความเชื่อมั่น ในการเมืองของเมืองไทยครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ